ชาวลัคนาราศีสิงห์วันที่ สิบเอ็ดถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวพุธเข้าเรือนอริ งานเยอะขึ้นต้องใช้สมองหนักกว่าเดิมค่ะ งานที่เพิ่มขึ้นนี้เป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ใช้ทักษะทางภาษา ท่านต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ให้ทันกับงาน แต่ท่านก็จะได้แสดงความสามารถในการคิดในการวิเคราะห์ รวมถึงงานที่ต้องใช้ความรู้ต่างๆ จะมีคนมาถาม มาขอคำแนะนำมาขอความช่วยเหลือจากท่าน ดังนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานในสายครูอาจารย์ วิทยากร นักแปล ล่าม นักข่าว นักเขียน ที่ปรึกษา รวมถึงโปรแกรมเมอร์ นักวิเคราะห์ นักการตลาด ช่วงนี้จะเหมาะกับท่านมากๆ รวมถึงท่านอาจจะต้องมีการเปลี่ยนตำแหน่ง ได้ย้ายแผนก ได้เรียนรู้ระบบงานแบบใหม่ ได้ทำงานหลายโปรเจกต์ ท้าทายอยู่ค่ะ แต่ก็ทำให้ทักษะต่างๆพัฒนาขึ้นข้อควรระวังก็คือระวังการปวดหัวจากความคิดมาก นอนไม่หลับนะคะ รวมถึงบางคนก็อาจจะเสียงแหบนะคะ มีแผลในปาก หรือบางทีก็อาจจะต้องทำงานหนัก แต่เงินเดือนไม่ค่อยได้ขึ้นค่ะ ดังนั้นช่วงนี้ขอให้จัดการเรื่องเวลาให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลสุขภาพทั้งกายและใจค่ะ